นะคะ แล้วเขาก็ไปมีคนอื่น
เยี่ยมครับ
เขามาเขามาเยี่ยมเลยใช่ไหมคะ
ไม่คำถามมันตรงประเด็นดี
ใช่ค่ะ แต่เขามาบอกว่า เฮ้ย ถ้าวันหนึ่งฉันเลิกกับคนนั้นน่ะ ฉันจะกลับมาหาเธอนะ
อ๋อเขาเรียกแทงกั๊กครับอย่างนี้
อ่าควรทำไงดีคะ
ก็ถ้าเรารอได้เราก็รอ แต่เรารอไม่ได้เราก็มีใหม่
เออ
มันมันไม่มีอะไรผมเพราะว่า
เออมันมันง่ายจริงว่ะ
เพราะว่าจริงๆมันมันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับก็คือ อ่ะ คือไม่ว่าเขาจะบอกเราหรือไม่อ่ะ ว่าวันหนึ่งถ้าเขาเลิกกับคนนั้นแล้วเขาจะกลับมาหาเราอ่ะ ถ้าเขา ถ้าคนเรามันจะรักกันมันก็เขาก็กลับมาอยู่แล้วไม่ต้องบอกก่อน คือผมว่าอย่าเอาคำพูดเขามา มาเป็นสัญญงสัญญาอะไรนะครับก็ปล่อยให้ว่าถ้ากลับมาก็กลับไม่กลับมาก็ ก็ก็ไม่กลับ
วันวันศุกร์สามทุ่มว่างไหม
อ๋อ รายการพี่จะจบเร็วมากนะผมไปเป็นอะไรจัดนะครับอ๋อพี่โอเคครับสายต่อไปครับ
เออแต่จริงการการมองปัญหาแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ จริงเวลาที่แบบว่าเอ้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเลิกคนนั้นก่อนแล้วค่อยๆกลับมาเนี่ย มันก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าบางทีเขาถ้าเขาไม่บอกเขาก็กลับมาเราก็เอาอยู่ดีอ่ะ
อืม เออเออใช่ใช่เขาพูดไม่พูดมันก็ค่าเท่ากันนะครับเพียงแต่ว่าพอเขาพูดแล้วมันทำให้เรามีประเด็นในการคิดอยู่ในใจแค่นั้นเองว่า
เออ อืม ค่ะ
คือมันคือการทิ้งระเบิดไว้ที่เราอ่ะเออเออแค่นั้น
เออ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันมันมันเป็นวิธีมุมมองอันหนึ่งจริงนะคะพี่อ้อยที่มันเป็นแบบถ้าสมมติบางครั้งเนี่ยปัญหามันดูซับซ้อนยุ่งยากนักเนี่ยมองอะไรให้มันง่ายๆซะบ้างไง
เองครับ พี่กำลังจะบอกว่าผมเป็นคนไม่ค่อยมีไม่มีความคิดใช่ไหม
ไม่ใช
ไม่ใช่เอ้ยดีมีคนตัดความจำเป็นออกไป
่ ไม่
โอ
เยอะ
บางทีหลายๆครั้งที่คนเราซับซ้อนไงคะพี่เคยเจอเร็วๆนี้เองค่ะเออพี่เสิร์ชครับคือ
เค
คนที่ผมรักอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่รักผมอีกต่อไปแล้ว พี่คิดว่าเขาหมายความว่าไงครับ
<laughs>
เนี่ย
วันหลังพี่เชิญ Stamp ไปตอบ
พยายามพยายามให้มันซับซ้อน Stamp ตอบว่าไงดีคะ
ก็มันก็คงหมายความว่าอย่างนั้นแหละครับ
เออ
แต่ว่าแต่จริงๆผมว่า คนเรามันชอบ imply ให้กันอ่ะคือ
แปลด้วย
คือคนเรามันชอบบอกไปในในอ่ะโดยเฉพาะเรื่องความรักเราจะเรามักจะบอกคนที่เรารักไม่หมด แบบว่าจะบอกว่า ฉันรักเธอแต่มันก็ยังมีนัยยะแอบแฝงอยู่เสมออะไรเงี้ย มันก็ทำให้มันติดจนมากระทั่งเลิกกันก็ยังคิดอย่างนั้นแล้วก็คนเราก็คิดว่าการ การพูดถึงความสัมพันธ์มันไม่สามารถพูดตรงๆได้ เราก็เลยติดนิสัยการตีความซับซ้อนเกี่ยวกับมันในผมว่านะครับ
โอ้โห
โอ
สแต้
ยสแตมป์เธอเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อ่ะ
ม ขอเสียงปรบมือให้สแตมอภิวัฒน์หน่อยค่ะ
เฮ้ย